เออว่ะแถวเนี้ยน่าจะมีดูจากสีนี่แล้วอ่ะ เฮ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไงคุณเนส
ยังไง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 
เออพูดยังไม่ทันขาดคำเลย
โอ้ยเออ อ๋อเราได้ทำ quest เสร็จสักที
เออจะได้ฟ้องฟ้องได้
เออนะครับนี่มอนอะไรเนี่ย
เออใช่เลยเนี่ยโอ้ใจเย็นดิ
โอ้ยมอนอะไรดูดิ เฮ้ยเจอ port แล้วผมขออะไรข้างหลังนี้อีก port นะครับ
เออ ไม่เป็นไรครับ เฮ้ยกูเดินทางสุภาพขาดนี่มา
อ่า collect
อ้าวคุณเนส โอเค
ดึงดึงดึงสำเร็จ
นึกว่าหลุด
achievement
นี่ไงโอ้โหสามเฟสเลย เท่
ครับ the youth fox ผมอยู่อยู่
เนสอยู่ ไหนวะ เนสว้ามา
port นี้ครับ อยู่ port
โปรดได้โปรด
ผมอยู่ port โอเคทำทำ quest นะครับทำ quest ก่อน
คุณเนสอยู่ไหนเอาว้าไปหาคุณเนสแล้วกัน
อยู่ port port ก่อนหน้านี้ครับ
อยู่บ้านเหรอโอ้โห
เออ
บอกต้องรู้
ทำไม
เฮ้ยทำไมพวกมึงถึกยังแบบ โห ถึกไปแล้ว
อ๋อนี่มันคือที่อัปเกรดนะครับ
บอสคนเดียวแม่งเลย
อัปเกรด โอ้
นะตีบอสคนเดียวไป
อัปเกรดของได้นี่เองนะ อัพรัวๆเลย
ขับมาทำไม่ได้เกต
เอาห้าดาวบ้างเลย ห้าดาวแล้วโอ้โหโหดเลย
เออว่ะมันมันเพิ่มอัปเกรดได้
อ่าต่อไปเอา หมวกนะหมวกเทพ อัปเกรดโอ้ไม่มีแร่เดี๋ยวเราต้องไปนั่งซุ่มที่หลังแล้วครับ
ร้องให้มันก่อน คุณเนสเดี๋ยวคุณเสร็จแล้ววับไปไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปไปแล้วค่อยมาใหม่ก็ได้
เอาไปวาร์ปหาคุณก็ได้ครับ
โอ้ เยอะเกินว่ะไม่ไหว
เสร็จแล้วเนี่ย
ให้ผมไปหาคุณผมไปหาคุณดีกว่าจะคราฟด้วย โอ้เท่ว่ะ
โอเคเดี๋ยวผมไปหา หาแร่เพิ่มแบบ
โคตรเท่เลยคุณเนส อย่างเท่เลย
ทีเอ้ยมันมาอะไรเนี่ยอยู่ดีเข้ามาตี อุ้ยดาบแรงมากเลยหลังจากอัปเกรด ห้าดาว
เออว่ะ อันหนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่ง เรามาอัปเกรดของที่ดีกว่านะ
สลายไปทุกอย่าง นี่ก็สลายสลายอีก หมวกสองดาวสลายทิ้ง
โอ้โห
มาอัปเกรด โอ้ เก็บมาก่อนยังไม่อัปเกรด เฮ้ยมอนอะไรอ่ะเฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ
อุ้ยอุ้ยตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้
เชี่ยโคตรโหดโอ้โห
อุ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
คุณเนสทำอะไรมา
ไม่ใช่ผมเดินมาแล้วอยู่ดีมีคนมาตีผมเฉยเลย เฮ้ยโคตรโหด
เฮ้ยเจอเหมือนกันเนี่ย
เฮ้ยผมก็เจอครับ
โอ้เวลอัพเลยอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
เย้ โอสัตว์อะ อะไรวะเนี่ย
ตีแรงโคตร
ใช่เหรอ
โอ เคครับ
โอ้โห
ชนะแล้ว
โอ้ดาบยังเอามาได้
ได้เลย
อุ้ยโอ้ เท่
อะไร
โอ้แม่งแม่งดอกชาของดีสุดๆมาครับ
Epic Hat แล้วหนึ่ง Epic Hat นี่อะไรได้ทำมันดีไหม
เท่ ขนาดผมห้าดาวแล้วอะแม่ง ห้าดาวแม่งต่างจากไอ้นี่ไม่เท่าไหร่เอง
มีดีกว่า
แสดงว่าถ้ายิ่งอัพนี่ยิ่งดีนะ
มันเป็นของ Legendary โอ้หมวกโอ้หมวกหนึ่งดาวผมยังโหดกว่าของนี่อีก เดี๋ยวค่อยไปย่อยทิ้ง
อ๋อ อ๋อย่อยห้าดาวนี่นะ
อันนี้ไปอัพ ใช้อะไร สามห้าอัพเลย
เดฟนะเดฟโนสแตปเปอร์
ได้มาหนึ่งดาว เคครับดาบผมหนึ่งดาวแล้ว
เออเมื่อกี้มี
เฮ้ยละลายอะไรดีวะอยากละลาย
เรียว
เฮ้ยไม่มีของให้ละลาย เฮ้ยข้างละลายดาบตัวเองทิ้งแม่ง
นี่คุณเนส
ฮะ
ผมจะเป็นอสูรเลย โหคุณเนส โชว์ดาบ
ฮะ
เจ็ดเค
โอ้โห
คุณดูผมดิ
โอ้โหอสูร
ยมบาล
เดี๋ยวผมขอขุดนี่ก่อนขุดได้ไหมเนี่ย ขุดไม่ได้เออขุดได้ครับขุดได้
ไม่มีเขาบอกมีอะไรตัวเองด้วยนะ
โอเคเราก็วางบล็อกไอ้ที่ผมผมวางมาทิ้งไปนะครับ
เขาบอกมีฟรีรีซอสบ็อกด้วย
วางของเล่นมั่วเลยเนี่ย Go Shopping นี่เราต้องทำทำ
อยู่ไหมอยู่ไหม
quest ยังไงครับ Go Shopping
ก็กด คุณเนสหิวเปล่า
อืมทำไม
เห็นหัวไหม
เขาปั้น แล้วเราจะทำ quest ยังไงอ่ะกำลังงง
ตอนนี้ quest คุณชื่ออะไร
quest Go Shopping ครับ
อ๋อคุณเนสกด N แต่ว่าอย่าเพิ่งไปกดอะไรนะกด N ก่อน
อ่า
คุณเนสพยายามเลื่อนหาคำที่มีคำว่า
L
wooden trove อะ
นี่ wooden tube free buy
เจอไหม wooden trove อะที่เป็นกล่องอะกล่องไม้อะ
wooden Trove โอเคได้แล้ว อ๋อโอเคครับ
อ่า ถ้าคุณเนสออกออกมา
ผมนึกว่ามันมันจะต้องให้เติม to อย่างเดียวซะอีก
เทพทูจะครองโลก
Open ได้ Infinity All เคลียร์ปะไป Master World
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นขอขอปรับ ทัศนคติแป๊บนึงไม่ใช่
ฮ่าฮ่า
เราจะทำตามสัญ
เดี๋ยวช่องผมบิน
ขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
อ่าครับ
โอ้โหชุดไม่จริงอ่ะ
โอเคครับ
กลัวแม่ออกมาเข้าห้องน้ำเอง
จบเลยนะ
วนสายยายาวครั้งที่แล้วแน่นอน แป๊บนึงครับใจเย็น
เฮ้ย เฮ้ยผม level up ใกล้ level up แล้ว up ตื่นดึงดึงแปดแล้วจะได้ใช้ดาบเพชรได้สักที
โอเคครับ
ผมไปโลกอื่นแล้วนะ
ไปเลยครับ
ลาก่อนโลกนี้ แววแววแววโอเคครับก็สำหรับ part ในโลกที่สามนะก็จบเพียงเท่านี้นะ bye แจอีนะครับเจอกันใหม่ในโลกที่สี่
บ๊ายบายครับ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ คอมเมนต์ แล้วก็อย่าลืมแบ่งปันให้เพื่อนด้วย